คลิปสาม ธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชนะโวเชตวะเนอนาคปินทิ กัสสะอาราเมตาตะโกภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ ภะทันเต ติเตภิกขุภควะโตปจัสโสสุงภควาเอตถาโวจาอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมมาทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติ ปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติอภิชาติอุตตานิกโรติสัพเพสังขารานัตตาติ อะ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชิต อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญจเปติปัตตเปติวิวารติวิภาชาติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ ปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติ ปัญญเปติปาทาเปติวิวารติ วิภาชาติอุตตานิกโรติ สัพเพธัมมา อนัตตาติ อิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุนติ ภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาขเมยะนปฏิกังเคอนาคตัง คนไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและพะวงและพึงพะวงถึงสิ่ง และไม่ และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปหินันตังอปัตตันจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปัน นันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปัง ตังวิทามนุภโรเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจจะ มาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะ หิโนสังคารันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตะมะตันติตัง ตังเวภัต เทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าว เรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า เป็นผู้อยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม <coughs> ธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะ ปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อะยังกายโยอะจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ขันปัจจาวิญญาณ จุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปัตตะวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นริฏฐัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสัง วูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะมริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย เมตตายังกินจิ ยังกิจิ ยังกินจิ กุสลังกัมมัง สัพเพหิ ภะเตหิ กตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวา อัสสมิงทาเน อธิกตาทีคายุกา สัทธาหุนตุ สุขิตาหุนตุ ทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาหุนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาหุนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาหุนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาหุนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาหุนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาหุนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสมิชชันตุโว บูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุภูชิตา โสทิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล ทาเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาธนปฏิอุปาสกา คามาจเตสานิคมาจอิสรา สปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตา อัฏฐ โวปปาติกา อีนายิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกัสสะกโรนตุสังขยังธาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทธลาจปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายาจหิตายะจาอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุติงสัมปาปุเน ยามะ ธัมเมอริยปเวสิเตปสันนาหุนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปะเวชชันโตกาลีเทโวปวุสโกปวัสสเตสตุ วุธิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจาตราชังนิจังลักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทา เทวตา อุยโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาสุขปตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังตทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุอาชันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุทธิหุนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสุทธิหุนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุทธิหุนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนะจายังพลังอรหันตานันจะเตเชนาลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจายังพลังอรหันตานันจะเตเชนาลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจายังพลังอรหันตานันจะเตเชนาลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจายังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจายังพลังอรหันตานันตาเจเทนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจายังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส ด้วย อำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัวและสมาชิก สามสิงห์อมูเลต ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัว และสมาชิกสามสิงห์อมูเลต ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัวและสมาชิกสามสิงห์อมูเลต มีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง และบูชาทุกประการเทอญสาธุ